กล้องนะครับ ตอนนี้ผมติดแล้วมันเตี้ยไปผมไม่ได้เช็คนะ เนี่ยมุมมันเตี้ยเกินเห็นไหมครับ แล้วมันมองไม่ได้อะเดี๋ยวผมจะต้องไปปรับกล้องอีก อันนี้ภาพหน้ารถนะครับนี่ภาพหน้ารถนะจากอันนี้ผม ใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ เทียบกันกับภาพหน้ารถของ ในกล้องนะ เนี่ยเหมือนมันสว่างจริงนะแต่จริงๆนะผมจะบอกว่าแสงจริงๆนะเท่ากับในกล้องข้างบน ในภาพกล้องข้างบนอะแสงที่เราเห็นด้วยตาแค่นั้นเอง แต่โทรศัพท์นี่มาเต็มเหนียวอ่ะ จริง มันชดเชยแสงขึ้นมาแบบเต็มเหนียวเลยอ่ะ ป๊าดอุ้ยมอเตอร์ไซค์ดีนะไม่เลี้ยวไปเนี่ย มอเตอร์ไซค์ไม่มีไฟ เกือบแล้วกู เกือบแล้ว กำลังจะโฉบเลยดีนะเห็นน่ะ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ พอดีมีลูกค้านะครับเขาอยากเห็นภาพไฟล์ภาพจากกล้องบันทึกหน้าที่เป็นกล้องบันทึกติดรถตู้ทึบนะครับว่ากลางคืนมันชัดแค่ไหน ในคลิปเนี่ยผมมีใช้ iPhone ถ่ายโดยเทียบกับตัวกล้องนะ ยังไงก็สู้ iPhone ไม่ได้ แต่คุณจะเอา 30,000 กว่าเกือบ 40,000 เนี่ยมาเทียบกับกล้องตัวละ หลักพันนี่ไม่ได้นะอย่างที่บอกนะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะ มีช่องทางไหนเห็นฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ จะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไปครับ เราไปชมคลิปกันได้เลยครับ กล้องนะครับ ตอนนี้ผมติดแล้วมันเตี้ยไปผมไม่ได้เช็คนะ เนี่ยมุมมันเตี้ยเกินเห็นไหมครับ แล้วมันมองไม่ได้อะเดี๋ยวผมจะต้องไปปรับกล้องอีกทีหนึ่งนะ ผมก็เลยปิดหน้าจอ แล้วมันก็มืดๆที่มันมืดเงี้ยเพราะผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มเขาออกนะ อย่างที่ผมบอกผมเอามา test เฉยๆเนี่ยถ้าผมลอกฟิล์มมาเดี๋ยวมันแปะลงมาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยยอมใช้อย่างนี้แหละ อะไรเนี่ย มือไปโดนมือไปโดนอุ้ยแต่มันชัดนะ ผมว่ามันชัด เนี่ยกล้องหน้า หน้าหลัง อันนี้กล้องหลังเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมปิดจอก่อน เดี๋ยวผมไปแวะกินข้าวเดี๋ยวผมจะลองปรับกล้องดู เราจะได้เห็นทั่วๆนะครับ อันนี้ภาพหน้ารถนะครับนี่ภาพหน้ารถนะจากอันนี้ผม ใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ เทียบกันกับภาพหน้ารถของ ในกล้องนะ ทีนี้ผมจะให้ดู นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นภาพกล้องหลังนะ เพราะว่า ผมตั้งไว้แล้ว คือตอนแรกอะที่ผมขับมาตั้งแต่ช่วงเย็นอะมันภาพมันไม่ได้ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมไปตั้งกล้องจนมันใช้ได้แล้ว มุมเนี้ย โอเคเลย ถ้ามันแยงตา อันนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ ถ้ามันแยงตาเราปรับได้นะครับ เราปรับแสงได้ แตะทีนึงนะครับ แล้วก็อย่างนี้ มาแล้วปรับแสงได้ อันนี้คือน้อยสุดแหละ นะครับก็ได้ปรับแสงได้ขับกลางคืนก็โอเคอ่ะ หรือว่าถ้ามันแยงจริงๆก็จะปิดก็ปิด นะครับแล้วก็ใช้ตัวเขาอ่ะเป็นกระจกส่องหลังแทนก็ได้เห็นไหมครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยโอเคเวลาเจอไฟสูงใส่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ดูภาพแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ผมให้ดูนะครับว่าการใช้งานในเวลากลางคืนเป็นยังไงนะ
เข้าหมู่
อันนี้ผมปิดไฟเลยนะปิดไฟเลยนะมืดตึ๊บมืดตึ๊บ อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ไฟหน้า อันนี้ไฟสูง นะ ไฟตัดหมอก มืดมืด มันมืดจริงนะเพราะว่าถนนมันไม่มีไฟเลยอันเนี้ย มันถนนในซอยเลยมันไม่มีไฟเลยมันเห็นแต่ไฟด้านหน้านะครับอันนี้เราทดสอบตัว วิดีโอของกล้องนะครับ โอเค เมื่อสักครู่นี้ผมแวะซื้อข้าวนะครับก็จะให้ดูก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่เส้นหนองยายบูแล้ว นี่เราเปิดไฟหน้าแล้วนะ นี่อยู่เส้นหนองยายบูแล้ว อ่ะผมเปิดกล้องหน้าดิ อันนี้กล้องหน้า คือมันดูในจออ่ะมันชัดอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาไฟล์ไปใช้ครับเดี๋ยวดูว่าไฟล์มันชัดแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะดูด้วยว่าไฟล์มันใหญ่แค่ไหนอันนี้ผมเปิดกล้องหน้า 2K นะครับ คือเปิดให้มันบันทึก 2K เลยแหละ กล้อง iPhone 15 สว่าง <laughs> บอกเลยว่ามันสว่าง ภาพในกล้องเนี่ยผมดูจากด้วยตานะอันนี้คือผมดูด้วยตาเลยนะคือดูจากในหน้าจอผมว่ามัน ไม่ได้สว่างเท่ากับกล้อง iPhone อ่ะกล้อง iPhone แม่งแบบ มันดึงแสงมาแบบเอาเรื่องเลยแหละภาพสว่างเลยอะ สุดท้ายแล้วจากจะบอกว่าเดี๋ยวก็จะติดเลยครับ ติดใจใช้แล้วโอเคดีดูแทนกล้องหลังได้ ผมว่า work ดี คือตอนนี้รถผมไม่มีกล้องบันทึกหลังครับมีแต่กล้องบันทึกหน้านะผมก็อ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายกล้องบันทึกหน้าตัวที่มีอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปติดท้ายรถ แล้วก็ให้มันบันทึกในตัวรถเนี่ยแหละ โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ดูซอยนี้ก็มืด ลองดูสิ ขวดน้ำอยู่หลังรถนะดิ้นไปดิ้นมา เห็นนะเห็นเลขทะเบียนนะเห็นนะ เห็นไหมเมื่อกี้เราใกล้ๆเห็นเลขทะเบียนนะครับ ชัดด้วย ระยะนี้เห็นไหม เนี่ยอันนี้กล้อง iPhone นะเทียบกันอ่ะกล้อง iPhone เห็นไหม อ่ะ ดูเดี๋ยวว่าเห็นทะเบียนไหม เนี่ยผมจี้เข้ามาชิดเลย ระยะ1คันรถนะครับ อันนี้ระยะครึ่งคันรถ นี่ผมจี้เข้าไปแล้ว ให้ดูนะครับว่าเลขเห็นเลขทะเบียนไหมนะ จี้ไปใกล้แต่เขาด่าเมียพ่อเอา <laughs> เดี๋ยวผมตรงลงไปดีกว่า เดี๋ยวผมตรงลงไปดีกว่า ตรงเนี้ยอันนี้เขาเรียกถนนแล้วอันนี้เรียกซอยวัดซอยโรงเรียน วัดไร่กล้วย ฝั่งนี้เป็นซอยโรงเรียนนะ เรียกซอยแยกชาคออ่ะ ฮึบฮึบ เราตรงไปนะครับเดี๋ยวมันจะเป็น ข้างวัดข้างวัดไร่กล้วยนะ ฮึบฮึบเดี๋ยวผมจะตรงลงไปเลย ไปสิตรงไป โอ้มอไซค์กลัวครับไม่งั้นนะ ผมมาแทงหัวลงไปแล้ว กระบะขวางแล้วไปสิ ฮึบ แล้วก็แคบนะแล้วมันก็เบียดนะแล้วมันก็ไม่ออก เวรกรรม ฮึบซ้ายก็แคบ ไปตรงลงไปครับ เมื่อกี้ผมหยุดคลิปนิดนึงนะเพราะว่า ไฟล์มันยาวแล้วเดี๋ยวมันจะดึงไฟล์ช้า เขามีงานอะไรกันเนี่ย อันนี้ผมยกไฟสูงนะโอ้นึกว่ามีงานอะไร เขา วางป้ายไว้หน้าคอนหน้าไอ้นี่อพาร์ตเมนต์ เราก็นึกว่ามีงานอะไร แต่อพาร์ตเมนต์นี้ส่งเขาหน้าอยู่ดีนะ ฝั่งเนี้ย เลี้ยวขวา ไป ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปมันจะลงไปนี่อะไรวะ เข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทร แต่ผมขี้เกียจเข้าอ้อมไกล รีบกลับบ้านดีกว่า ไปตัดคลิปต่อ พรุ่งนี้ยังไม่มีคลิปลงนะไม่รีบกลับบ้านก่อนเนี่ยเหมือนมันสว่างจริงนะแต่จริงๆนะผมจะบอกว่าแสงจริงๆนะเท่ากับในกล้องข้างบนอะ ในภาพกล้องข้างบนอะแสงที่เราเห็นด้วยตาแค่นั้นเองแต่โทรศัพท์นี่มาเต็มเหนียวอะ จริง มันชดเชยแสงขึ้นมาแบบเต็มเหนียวเลยอะ ผมปิดไฟนะเห็นไหม เนี่ยขนาดผมปิดไฟหน้านะกล้องข้างบนมองไม่เห็นอะไรเลยไอ้กล้องโทรศัพท์ iPhone แม่งยังเห็นถนนอยู่เลยอะ เห็นไหม พอเปิดไฟหน้าขึ้นมาปุ๊บสว่างวาบเลยอะ เนี่ยตรงเนี้ยมืด ดูกันสั่นดูอะไรด้วยนะอันนี้ผมถือโทรศัพท์นะไม่รู้กันสั่นดีไหมกับกล้องบันทึกนะตอนนี้สั่นหน้าดูเลยแหละ เนี่ยรถเขย่า ถนนแถวนี้ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับรถมันเขย่า อันนี้ผมใช้มือถือนะครับโทรศัพท์อ่ะผมไม่ได้ใช้ กิมบอลจับหรืออะไรนะ มือเพียวๆเลย ร้านเปิดใหม่ มีเล่นดนตรีละ ใกล้ๆบ้าน เราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน นี่ร้านเปิดใหม่ครับปากซอย เราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนครับเราเลิกกินเหล้าไปแล้วนะเราก็เลยเฉยๆ <laughs> เลิกหมดครับ ไม่ใช่อะไรนะจะตายหาเอาเรื่องของเรื่องอ่ะ กินเยอะจัด พูดตรงๆเลย กลัวตายครับ ผมเพิ่งเลิกดูดบุหรี่เมื่อต้นปีนี่เองนะ เริ่มจากไม่สบายก่อน ไม่สบายก็เลยงดบุหรี่เพราะยิ่งดูดบุหรี่มันยิ่งปวดหัวนะ พองดได้สัก 3-4 วัน ไหนๆก็งดแล้วก็เลิกมันซะเลยก็เลยเลิกเลยผมเคยเลิกแบบนี้มาหลายรอบแล้ว เลิกแล้วก็ได้สัก3 ปี 4 ปีแล้วนึกอยากจะดูดก็ดูดแล้วก็กลับมาดูดหนักอีก แต่รอบนี้เดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> คือมันดูดไม่ได้แล้วล่ะมันดูดแล้วมันปวดหัวเรื่องของเรื่องอ่ะ โอเคนี่นะครับเราวิ่งเนี่ยเข้าโค้งหน้าหมู่บ้านศรีนครินทร์ละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวา หน้าบ้านเรา นะร้านเราอยู่ตรงนี้รู้สึกอาผมน่าจะเอา อาผมน่าจะปิดไฟจริงๆด้วย ไม่มีไฟละ เนี่ยสังเกตป้ายแว่นทองครับนะ ป้ายร้านผมก็ไฟมันซีดๆมาแล้วเนี่ย ป๊าดโอ้ยมอเตอร์ไซค์ดีนะไม่เลี้ยวไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่มีไฟ เกือบแล้วกู เกือบแล้ว กำลังจะโฉบเลยดีนะเห็นน่ะ เข้าหน้าบ้านเราแล้ว โอเค